สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ครับ ของผมโค้ชปื๊ดชี้เป้าครับวันนี้ครับผมเช่นเดิมครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าเชียร์น่าลุ้นครับวันนี้ก็มาวิเคราะห์บอลให้เกิดสกอร์กันประมาณ 1 คู่ในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนท่านใดครับดูคลิปนี้แล้วครับอยากจะเข้าร่วมบ้านสีเขียวกับโค้ชปื๊ดนั้นทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ครับ ทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ครับหรือตรงคอมเมนต์ครับเอานิ้วเลื่อนแล้วจิ้มเข้าไปนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับหรือตรงปกคลิปครับเข้ากลุ่มเข้าบ้านสีเขียวได้ฟรีไม่มีเงื่อนไขไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวเลยครับแล้วพบกันในบ้านสีเขียวก็แล้วกันครับในนั้นนะครับก็มีครบทุกรูปแบบครับนะครับ เพื่อนๆพี่ที่ชอบเตะฟุตบอล 90 นาทีก็มีให้ลุ้นด้วยนะครับรวมไปถึงนี่ครับ ในแนวทางตลาดสดสูงแรกไม่มาย้ำตลาดสดสูงหลัง ตามเทคนิคของพวกเราก็ยินดีนะครับแล้วพบกันก็แล้วกันโอเคหนึ่งคู่วันนี้ครับมาวิเคราะห์กัน1คู่ครับฟุตบอลให้เกิดสกอร์ครับพาไปดูในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับในคู่รอบเที่ยงคืนครับในคู่ของการลงเล่นเปิดบ้านของ FC โคเปนเฮเกนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของคิมมานอกนะครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับก็เป็นแบบนั้น มาดูผลงานของแต่ละฝั่งกันบ้างครับเริ่มจากทางด้านของ คบ FC โคเปนเฮเกนนะครับผลงานของ FC โคเปนเฮเกนนั้นก็ต้องบอกว่าครับผลงาน 5 เกมล่าสุดนะมาดู 5 เกมล่าสุดนั้นมีสกอร์ในครึ่งวันแรกไป 5 เกมครับออกสกอร์สูงเต็มเวลา ไม่มีการออกสูงเต็มเวลาครับแต่ว่าการันตีกันมี 2 ประตูเกิดขึ้นนะครับจาก 5 เกมล่าสุดเนี่ยไปทั้งหมดถึงนะครับ3จาก 5 เกมเลยทีเดียวนะครับก็เป็นแบบนั้นครับขยับมาดูทางฝั่งผลงานทางด้านผู้มาเยือนกันบ้างครับอย่างคิมมานอกครับ ผลงานของคิมมานอกครับผลงาน 5 เกมล่าสุดนั้นก็ต้องบอกว่าก็ถือว่าทำได้ดีครับในเรื่องของการมีสกอร์ครับ5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการนั้นมีสกอร์ในครึ่งแรกไป 4 เกมครับออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 3 จาก 5 เกมเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าทำได้ดีแต่ผลงาน 5 เกมล่าสุดนั้นทำไม่ดีครับชนะเพียงแค่เกมเดียวครับเกมรับค่อนข้างรั่วเลยทีเดียวนะเกมรับค่อนข้างรั่วชนะครั้งเดียวเองนะครับมาดูในเรื่องของกำแพงต่างๆบ้างครับในคู่นี้นะ กำแพงต่างๆครับเมื่อวานนี้ก็เปิดมา กำแพงนั้นเปิดมาให้ทางด้านของ FC โคเปนเฮเกนนั้นดูดีกว่าที่ 1.25 ปัจจุบันกำแพงขยับให้ FC โคเปนเฮเกนนั้นมีกำแพงอยู่ที่ 1.75 ลูกนะครับก็เป็นแบบนั้นครับจ่ายน้ำหนักกำแพงครับให้ FC โคเปนเฮเกน 0.79 จ่ายน้ำหนักกำแพงหลังบ้านคิมานอกอยู่ที่ 1.05 น้ำหนักพูนครับวันนี้นะครับในราคาในน้ำหนักพูนนะครับจ่ายให้ FC โคเปนเฮเกนอยู่ที่ 1.20 ครับจ่ายน้ำหนักคูณเสมอ 7.00 แล้วจ่ายน้ำหนักคูณเสมอให้ทางด้านของคิมานอก ไปที่ 8.50 ครับในน้ำหนักพูน 1.2 ในน้ำหนักพูน 1.20 ครับของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ FC โคเปนเฮเกนนะครับที่ดูดีกว่า นะครับที่ ดูดีกว่า ในราคาในกำแพง 1.75 ชั้นแบบนี้นะครับแล้วก็จ่ายน้ำกำแพงเป็น 0.79 ราคา พูนนี้ครับ เป็นราคาพูนของ FC โคเปนเฮเกนที่จะสามารถเล่นเกมรุกบุกเอาชนะ จะพยายามทำ2ประตูให้ได้ในเกมนี้เล่นเกมรุกอย่างหนักครับตั้งแต่ผู้ตัดสินเป่านกหวีด นะครับอีกทั้งพูนเสมอเต็มเวลาครับน้ำหนักอยู่ที่ 7.00 ครับ 7.00 เนี่ยเป็นราคาพูนเสมอเต็มเวลาที่สนับสนุนการมีสกอร์ สนับสนุนว่าผู้นี้โอกาสมีคู่ชนะสูงมากดังนั้นคู่นี้ลุ้น2ประตูจากทางด้าน FC โคเปนเฮเกน ได้อย่างไม่น่ามีปัญหาครับคู่ของหน้าบอลรองเองนะครับน้ำหนักพูนหน้าบอลรองเองงั้นคิมันน็อกที่บุกมาในวันนี้หลังบ้านนะ 8.50 เป็นราคาพูนที่บอกว่ามีโอกาสเสียประตูสูงมากแล้วแต่ถ้าเป็น นะครับดูการเป็นรองที่น้ำหนักพูนนะเป็นรองที่ 175 ลูก น้ำหนักพูน 0. น้ำหนักพูน 8.50 วันนี้สู้ได้ สู้ไม่ได้หรอกแต่วันนี้บุกมามีโอกาสเถียงและสามารถจะทำประตูได้ดังนั้นครับต้องขยับไปดูที่ราคาสกอร์สูงแต่เวลาเปิดมา 2.75 พื้นที่สูงแต่เวลาเปิดมาที่ 2.75 ปัจจุบันพื้นที่สูงขยับไป ที่3นะครับ ไปที่จบไปที่3เลยแล้วก็จ่ายน้ำหนัก เพดานสูงอยู่เพียง 0.85 แบบนี้คู่นี้ เป็นการขยับ นะครับน้ำหนักทั้งหมดให้ในเรื่องของการเกิดสกอร์คู่นี้ครับลุ้น2ประตูในเกมนี้ไม่มีปัญหาให้เชียร์ไปในเรื่องของตลาดสดสูงแรกไม่มาย้ำตลาดสูงสดหลังครับได้เลยคู่นี้การันตีกันมี2ประตูนะครับและก็ฝากในเรื่องของ หน้าบ้านด้วยครับให้เชียร์ไปทางฝั่งหน้าบ้านอย่าง FC โคเปนเฮเกนนะครับใน90นาทีนะครับว่าจะทำ2ประตูให้ได้ในเกมนี้อย่างไม่น่ามีปัญหาดังนั้นนะคู่นี้ครับเชียร์ไปที่นะครับตลาดสดสูงแรกไม่มาย้ำหลังรวมไปถึงให้เชียร์ไปทางด้านของ FC โคเปนเฮเกนในกำแพง 1.75 ลูกก่อนจากกันวันนี้ขอท่านโชคดีมีความสุขครับแล้วพบกันในเฮงปังทุกค่ำคืนนะครับแล้วพบกันนะครับรหัสอยู่ทางใต้ช่องนะครับสวัสดีครับ